พร้อมหรือยังคะ ถ้าเตรียม เตรียมตัว อะไรคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไป ไปเริ่ม ครับไป ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น ไป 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 ไปค่ะ ไป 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 มาปัง ไป ปัง ปัง ไป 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 ครับไป ตั้งไป สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันวันพฤหัสบดีที่กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2560 โอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ถึงคำทักทาย 10 ประเทศอาเซียนของเรา ประเทศที่ 1 ประเทศไทย ประเทศไทยเราคำทักทายอะไรคะ
สวัสดี
เวียดนาม
Xin chào.
บรูไน
Selamat datang.
มาเลเซีย
มาเลเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอะไรคะ
มาเลเซีย
อ่ะตบมือให้พอตเตอร์หน่อย สิงคโปร์
你好。
ฟิลิปปินส์
Kumusta.
กัมพูชา
สวัสดี
เมียนมา
မင်္ဂလာ
ประเทศลาว
สบายดี
ประเทศลาว
สบายดี
อ่ะทวนอีกรอบประเทศไทยอะไรคะ
สวัสดี
เวียดนาม
Xin chào.
บรูไน เมียนมา
မင်္ဂလာ
เมียนมา
เมียนมา
เมียนมาอะไร
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ
ตบมือให้พอตเตอร์หน่อย เอามาเลเซีย มาเลเซีย Selamat datang อินโดนีเซียอะไรคะ สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ กัมพูชา เมียนมา ประเทศลาว ประเทศลาว โอ้ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะหันหน้าไปฝั่งกระดานฝั่งนู้น อ่ะนับ1ถึง10เป็นภาษาจีนพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
1
一
2 3 4 5 6 7
เอาอีหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะหมดภาษาเวียดนามหมด
1 2 3 4 5 6 7
อ่ะหมดหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยต่างๆสีต่างๆของเรามีสีอะไรบ้างคะ สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู สีส้ ม สีเหลือง
Yellow
สีดำ
Black
สีเขียว
Green
สีขาว
White
สีขาว
White
สีเทา
Green
สีเทา
Green
สีม่วง
Purple
สีม่วง
Purple
สีครีม
Green
สีฟ้า
Red
ข้อตกลงในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างเอ่ยข้อหนึ่ง
ไม่พูดคำหยาบข้อ 2 ไม่กินขนมในห้องเรียนข้อ3ไม่ขโมยของเพื่อนข้อ4เก็บของเล่นให้เรียบร้อยข้อ5ขออนุญาตก่อนออกนอกห้อง
นั่งดีๆค่ะไอริน พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พี่หนึ่งขึ้นมา พี่ศูนย์ขึ้นมา
01
เราจะมานับพร้อมกันเรียกสติแล้วก่อน
เรียกสติ
สร้างสติและปัญญาของเราก่อนเรียกสมาธิของเรานับ1 ถึง 3พร้อมกันนะคะว่าพี่หนึ่งจะย้ายที่ไหม1
เขามีสติ
2 3
1 2 3 4 5 1 3แล้ว
ย้ายไหม
ยัง
นับ1 2 3พี่สองจะมาไหมคะ1 2 3
1 2 3
พี่สองมุกกะ นับพร้อมกัน3พี่สามจะมาไหมคะ1 2 3พี่สามเป็น
หัว
เสือเป็นแมวเหมียว พี่เสือค่อยเป็นเสือโคร่งพี่สามมาแล้วนับ1 ถึง 3ค่ะ1 2 3 1 2 3พี่เสือพี่สี่เป็นพี่เสือโคร่ง ไปแล้วพร้อมกันสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด1 2 3 1 2 3พี่ห้าเป็น
1 2 3
พึบพับพึบพับพึบพับ
ไก่น้อย
ไก่น้อยปอกคอนบอกเวลาตื่นนอน พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วหยิบดินสอขึ้นมาแล้วพลิกมาหน้านี้
ไว้เลย เขาใช้ดินสอ
หน้าที่มี
ของฉัน
ผึ้ง
ว้ายดูชื่อ
ดินสอขึ้นมา
เอาดินสอสีส้มเลยไหม
เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยเอาดินสอของวอเตอร์
คำชี้แจงของคุณครูคือให้เด็กๆวงกลม
นี่ไง
ภาพที่ตรงกับคำศัพท์ข้างหน้า B E E อ่านว่า B B คืออะไรคะ
พึ่ง
ตบมือให้แจ็คพอตหน่อยพึ่งให้เด็กๆวงกลมลูก ผึ้ง วงกลมไป
เอาวงกลมแล้วใหญ่มาก
MILK
กลับมาด้านนี้
อ่านว่า
ไอติมไอติมไอติม
Milk
ผีเสื้อ
Milk
ผีเสื้อ
ไม่ใช่ผีเสื้อ
ผีเสื้อ น
Milk
ม
อะไรคะ
นม
นมเอาวงกลมรูป
ตบมือ
กล่องนม Milk นม
นม มิวนี่รู้จักมิวก็หรือเปล่าใช่
อ่ะ ช่องนี้
ก็นั่นแหละแต่หัว
orange orange คืออะไร
มิวก็นั่นแหละ
ส้ม
ว่ามิว
O R
ตั้งชื่อว่ามิววอเกอร์
A I N E R
เร
orange orange คืออะไรคะ
ส้ม
ส้มเราวงกลมรูปอะไรคะ
ส้ม
วงกลมไป
เอาวงกลมแล้ว
Sun sun S U
วอเกอร์
N sun sun อะไร
อยู่ในกระดาษตันตัน
Sun คืออะไร
พี่ชายดวงอาทิตย์
Sun คืออะไร ตบมือให้ตัวเองเลย เก่งมาก
เป็น ผัดส้มมาแล้ว
ทันไหมทันไหม
เขาทานแล้ว
ทันแล้ว เดี๋ยวเราทำหน้านี้เสร็จแล้วค่อยกลับมาระบายสี ตรงที่เราวงกลมนะคะ พลิกมาหน้านี้พลิกมาหน้านี้
พลิกโอ๊ยพลิกแล้วพลิกแล้ว
หรือยัง
พลิกแล้ว
พลิกมาแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆทำใบงานใบนี้คือให้เด็กๆวงกลมตามโจทย์ที่ครูให้แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม
เขาก็รู้ เขารู้ เขาก็รู้
อ่ะ ข้อหนึ่งช่องแรก ฉันมีขาสี่ขา อ่ะดูช่องนี้อะไรมีขาสี่ขา
ยีราฟ
เป็ดมีขาสี่ขาไหม
ไม่
เป็ดมีกี่ขา
สองขา
นกฮูกมีสี่ขาไหม
ไม่สองขา
อะไรมีสี่ขา
ยีราฟ
ยีราฟอ่ะ ให้เด็กๆวงกลมรูปอะไรคะ
ยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟตัวน้อยน่ารักจัง
อ่ะ ทันไหม
โอ๊ยทำไมยีราฟมีสองตัว
ข้อสองฉันมีขาสองขา
ยีราฟมีสองตัว
อ่ะ
ยีราฟตัวอะไร
ม้ามีขาสองขาไหมคะ
ไม่
ม้ามีกี่ขา
ใจ
สี่ขาวงกลมไหม
ไม่
ไม่วงกลม ยีราฟมีกี่ขา
สี่
สี่ขา เราวงกลมไหม
ไม่
ไม่วงกลม
น่ารัก
ไก่
มีสองขา
อ่ะตบมือให้อันดาหน่อย ไก่มีสองขา วงกลมไหมคะ
วงกลม
วงกลมไหม
วงกลม
หยิบดินสอขึ้นมา
ไก่เขาวงกลมอันนี้ด้วยวงไก่เขาวงกลม
ข้อที่สามข้อที่สามฉันว่ายน้ำได้
นี่
ฉันว่ายน้ำได้
ปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬ
อะไรคะ
ปลาวาฬ
โอ้โห เก่งมากเลย เก่งทุกคนเลย
เขียนวงกลมปลาวาฬมันนี้
อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อสี่ฉัน อะไรคะ
บินได้
ฉันบินได้ ลิงบินได้ไหม
ไม่
ไก่บินได้ไหม
ไม่
อะไรบินได้คะลูก นก วงกลม
เอาวงกลมเลย
อ่ะ
ไก่บินได้แค่แป๊บเดียว
แต่อะไรที่บินได้เยอะสุด
นก
นานสุดนก
นก
โอเค ระบายลูก อ่ะ เสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสวยงามอารมณ์มือ
เขาระบาย
อย่าลืมอีกหน้าหนึ่งนะลูก
เขาจะระบายสีป้าเขาจะระบายป้าสวยเลยไม่เราแย่อันเราไปเราเขาเคยเห็นเป็ดแบบนี้เป็นสีเขียวเขาระบายให้หมดเลยเหรอ ไม่สีแดง Kru Fon เขาจะเอาสีน้ำตาลสีส้มเหมือนไหมอ่ะ เขาก็เลี้ยงหมา เขาก็เลี้ยงไก่ทั้งอะไรเลย เขาเห็นว่าก็เลี้ยงไก่ เยอะไหม เยอะยีราฟสีเหลือง มันไม่กัด มันไม่ตอดมิเตอร์ด้วยนะเขาเห็น มันเขาไปเกลียมันทุกวันมันก็เลยไม่ตอด เอ๊ะเห็นบ้านเขาไหมบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านพัตเตอร์นะ บ้านเขาอยู่ใกล้
ที่มันมีรถตุ๊กนะ
บ้านขนาดอยู่ใกล้บ้านพัตเตอร์พอดี
ตอนฉัน
รู้ไหม
จะไม่
แบบ
ที่เขาเห็นไหม
กล้วย
ไปลงเกียร์
มันเดินชนในบ้านที่มีเป็นนั้นขาย
สวยงาม เขา
เขาออก
เขาอยากระบายมาเลย เขาจะระบายหมดไหมอะระบายหมด ระบายเสร็จแล้วระบายหมดแล้วไหม โอ้โหระบายหมด ระบาย
เขาชอบช้าง เขาชอบช้าง เขาเลี้ยง
ระบายหมดจริงเหรอระบายที่ไม่วงกลมหรือวงกลมก็ได้
ระบายหมดครับ
ไม่วงกลมหรือวงกลมก็ได้ระบายหมดเลยคุณเตอร์ สวยไหมระบายเข้มๆเลย เอา ระบายสีฟ้า
คุณครูครับตรงวงกลมที่เราเขียนมัน วาดได้
วาดได้
เออมาคืนด้วยนะ ใช่ไหมช้างเอาสีดำมาโดนเลย เดี๋ยวเรา
แล้วก็เราก็เขียนตัวกลมก่อน แล้วมา
ไม่ชอบเล่น
ปลาวาฬระบายสี
เขาแก้
ไม่ต้องเอามาคืนหรอกอาจารย์เขามีแล้วไม่เป็นไรเขาจะวาด
เขาน่าจะหัวร้อนกับใคร
ไม่เป็นไร
สักอย่างที่ตัวเขาสีชมพู
ไงน้ำสั่งมาแล้วนะ เอาบ้านได้แล้ว เดี๋ยวเขามากัดให้นะ เขาได้เขาระบายสีน้ำตาล
เอาสีอะไรนะ
เขาครูเขาเองนะเขาปั้นด้วย
จัดไปเลย จัดไปเลยครับ
เขาเห็นบ้านเขาด้วยนะโค้งไปแล้วก็ แล้วเราเห็นบ้านเขาไหมบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านพัตเตอร์
ไปว่า
ไม่เขาเห็นบ้านบ้านเขา บ้านเขาข้ามถนนไปแล้วเดียวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยว
ใช่ บ้านเขาน่ะข้ามถนนไปบ้านพัตเตอร์แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ยมาดู
ให้ว่า บ้านพัตเตอร์อยู่ใกล้กันไง
วาดด้วย
ไม่ทำไมเขามีรถตั้งเยอะมีรถตู้ด้วย
เขา
ไม่เชื่อหรอก เขาไม่รู้ เขาไปเห็นรถตู้บ้านพัตเตอร์เลยตอนเขาไปบ้านพัตเตอร์
สีเหลือง
เฮ้ยไปสีเทาไปเอาสีอันนี้
อ๋อแต่ก่อนเขา ไม่มีพ่อใหม่
ตอนนี้เขามีพ่อใหม่ใครมี
เออ
ตั้งแต่เขา
สวยเลยล่ะ
อู้
เขาวาดปลาวาฬ ปลาวาฬสีแดง
ไม่ใช่
ปลาวาฬสีฟ้า
ปลาวาฬสีฟ้าเดี๋ยวเขาหาสีฟ้า
ปลาวาฬสีอะไรก็ได้
ปลาวาฬสีอะไรก็ได้
ไม่กระติง โอ้ผมบินเลยมีแต่มังกรบินเร็วกว่ามังกร มังกรอะพ่อปลาวาฬต้องสีฟ้า มันเหาะด้วยอันนี้ไง มันเหาะด้วยปีก มันเหาะด้วยหัวจะหัวจะไก จับน้ำแล้วมันจะน้ำไปน่ะ จับตัวได้จับได้แต่ ตัวใหญ่ที่ไหนอะ ไหนอะเขาเจอข้างขาวเลยนะ
ก่อนค่ะ ผู้ชายเดิน
ข้าวสวย ไก่ ผลไม้แคนตาลูป ผลไม้แคนตาลูป น้ำซุปแสนอร่อย น้ำซุปแสนอร่อย เชิญรับประทานได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นอะไรกันลูก สวดมนต์ไหว้พระ อัญชลีพร้อมกันค่ะ
อัญชลี วันทา อภิวาท กราบสาม
กราบหนึ่ง
อัญชลี วันทา อภิวาท กราบสอง อัญชลี วันทา อภิวาท กราบสาม อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อ่ะ เตรียมตัวนั่งสมาธินะคะ คลายสมาธิ เตรียมแผ่เมตตาค่ะ สัพเพสัตตาค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 เด็กๆนอนได้ค่ะ ห่มผ้าด้วยนะคะ
ก่อนเก้าอย่าตก ก่อนกินข้าวก็คือมันก็จะให้ออกไปกินข้าว